แพรวตามสามไปเที่ยว Ep นี้นะคะ เราอยู่กันที่ไร่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรีค่ะ แพรวไปช่วงนั้นจะเป็นประมาณเดือนมกรานะคะ อากาศก็ยังคงแบบเย็นๆสบายๆค่ะ ไม่หนาวมากนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปออกเดินทางกันเลยค่ะ เราใช้เส้นทางผ่านอยุธยานะคะ แล้วก็ตอนที่เราออกเดินทางมาคือหิวข้าวมาก เจอร้านนี้ค่ะ ข้าวฟรีคือเติมไม่อั้นนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยใครผ่านมาทางนี้แวะทานได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะ แล้วก็ถึงแล้วนะคะที่ไร่ภูนับดาวจังหวัดสระบุรีค่ะ เมื่อมาถึงไร่นะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปก็จะเป็นจุดลงทะเบียนอยู่ด้านหน้านะคะ พร้อมกับชำระเงินค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ ก็สามารถนำรถเข้าไปจอดในบริเวณลานที่เราจะกางได้ก่อนนะคะ เพื่อเอาสัมภาระเนี่ยลง ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยค่อนข้างจัดการโอเคนะ แล้วก็สถานที่เขาค่อนข้างกว้างใหญ่ มีหลายลาน แล้วแต่คนชอบเลย ซึ่งแพรวเลือกกันนานมากๆกว่าจะได้จุดนี้นะคะ แล้วก็จุดเนี้ยเป็นจุดที่แพรวคิดว่า คือมองไปมุมไหนก็สวย แล้วก็ไม่ ไม่ไกลจากห้องน้ำมากนะคะ อ่า ก็จะมีแบบถ้าเกิดว่าใครชอบแบบส่วนตัวส่วนตัวก็สามารถลงไปด้านล่างได้อีกนะคะ คือแต่ละจุดแต่ละลานเขาก็จะมีไฮไลท์นะคะ ทัศนียภาพที่ค่อนข้างต่างกันออกไป แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ได้เก็บหลายๆอารมณ์หลายๆฟีลนะคะ คือไปครั้งแรกที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าแพรวประทับใจเลยนะ เออ แล้วก็ไปในช่วงวันธรรมดาคนก็จะไม่เยอะค่ะ และนี่ก็คือน้องเต็นท์ของเรานะคะ บรรยากาศดีมากๆ ใช้คำว่ามากได้เปลืองมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือช่วงเย็นนะคะ ก็ อากาศก็จะเริ่มเย็นขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถือกับว่าหนาวมากขนาดนั้นนะคะ แบบเย็นสบายๆเลยค่ะ เนี่ยดูสิ คือมันแบบ เขาเรียกว่าไม่ว่าจะแบบ โมเมนต์ไหนอะ คือเราไม่อยากพลาดเลย ซึ่งทริปเนี้ยอาจจะแบบสั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าแพรวค่อนข้างใช้เวลาอยู่ตรงนั้นแบบ คืออยาก อยากดื่มด่ำบรรยากาศจริงๆเลยไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะ สำหรับที่นี่นะคะ เขาก็มีมินิมาร์ทนะคะ อุปกรณ์ของกินเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อของเข้าไปเนี่ย ข้างในก็ค่อนข้างพร้อมนะคะ ก็เมนูง่ายๆสไตล์ชาวแคมป์ค่ะ ชาบูสุกี้นะคะ ซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดแพรก็ซื้อจาก เอ่อ มินิมาร์ทของเขาเนี่ยนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ของสด หรือแม้กระทั่งผักนะคะ ก็มี นี่ ก็ง่ายๆสไตล์เราค่ะ ก็ช่วงเย็นเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าชาวแคมป์หลายๆคนน่าจะชื่นชอบนะคะ เราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพร้อมกับทำอาหารสนุกๆไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีมาก แล้วดูสิท้องฟ้ายามค่ำคืนมันสวยจริงๆค่ะ สำหรับที่นี่ พระจันทร์ดวงใหญ่มาก <laughs> และนี่ก็คือเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ แพรวอยู่ที่นี่สองคืนค่ะ ก็เมนูตอนเย็นก็คือเมนูเดิมเลย เพราะว่าซื้อของไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วไปกันแค่สองคนมันก็ทานไม่หมดเนาะ อ่ะ แสงแดดยามเช้านะคะ ตื่นมาก็คือเดินเล่นเดินออกกำลังกายนะคะ และนี่ก็คือในบริเวณของคาเฟ่ ที่นี่มีคาเฟ่ด้วยนะคะ ขนมนมเนยครบเลยค่ะ คาเฟ่ของเขาก็สวยมากๆนะคะ แล้วก็แอบชิมและกาแฟกับชาใช้ได้เลยค่ะ สำหรับสายคาเฟ่นะคะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ก็น่าจะปลื้มใจค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของลานด้านหลังที่เห็นสักครู่นี้คือห้องน้ำนะคะ อันนี้คือวิวหลังห้องน้ำนะคะทุกคน อ่า และที่นี่นะคะก็มี activity ต่างๆมากมายค่ะ มีน้องม้านะคะ มีน้องวัว เขาก็จะมีกิจกรรมนะคะ พาชมฟาร์มด้วยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เก้าโมงเช้าของทุกวันนะคะ ใครที่มีน้องๆหนูๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พามาได้ เพราะ เพราะว่ามัน มันครบสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย และนี่ก็คือในส่วนของห้องน้ำค่ะ จะมี สอง จุดนะคะ สะอาดมาก อย่างที่บอกว่าที่นี่เขาก็จะมีกฎระเบียบใดๆชัดเจนนะคะ สำหรับส่วนตัวแพรวแพรวชอบนะคะ แล้วก็เก็บของกลับกันแล้วนะคะ วันนี้บอกเลยว่าวันนี้ใช้น้องรถเข็นแดงคุ้มมาก เพราะว่าระยะทางเนี่ยค่อนข้างแบบไกลนะคะ เพราะว่าลานมันกว้างมาก นี่ค่ะ จุดถ่ายรูปเช็คอินเยอะแยะมากมายจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ รอบหน้าแพลจะไปกางเต็นท์ที่ไหน หรือไปเที่ยวที่ไหน หรือไปเจอร้านอาหารของกินอร่อยๆที่ไหนแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ